รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
I wanna do this, I wanna be there, I wanna go around and make my day, 'cause the world's waiting for me to shake it and do something to keep heart beating. This next checklist is all you wish, and check it, check it, check it on your list, on living on your dream, find out all the meaning of life. This next checklist is all you wish, and check it, check it, check it on your list. Please turn on TV and just feel free. We take you to the checklist round the world.
สนับสนุนโดย สำนักงานเศรษฐกิจและวัฒนธรรมไทเปประจำประเทศไทย
ทันด้วย
ถ้าพูดถึงที่ที่อินเทรนด์สุดๆในตอนนี้แล้วก็ อันดับต้นๆคงต้องมีชื่อ TAIWAN อยู่แน่ๆค่ะ เพราะว่านอกจากจะไม่ต้องใช้วีซ่า ก็ยังเป็นเมืองที่มีแหล่งท่องเที่ยวเก๋ๆอยู่เยอะแยะมากมายเลย แถมยังใช้ทุนทรัพย์ในการเดินทางไม่เยอะด้วย เทปนี้วอนัทและเที่ยวรอบโลก checklist ก็เลยพามา checklist ที่ TAIWAN เรามีเวลา 5 วันที่จะพาคุณไป checklist ต่างๆ โดยมีคุณแจ็ค นี่ คนนี้เลย ที่จะคอยช่วยให้คำแนะนำและเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเราในทริปนี้ละค่ะ เราออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิโดยสายการบิน EVA Air ตอนตี 2:15 นาที มาถึงที่สนามบินไทเปตอนประมาณ 7 โมงเช้า ใช้เวลาเดินทางรวมๆแล้วประมาณ 5 ชั่วโมง โดยเวลาที่ TAIWAN เนี่ยจะเร็วกว่าที่ไทยอยู่ 1 ชั่วโมงค่ะ และจุด checklist แรกของเราก็คือที่นี่เลย ร้านน้ำเต้าหู้เค็มฟู่หังโต้เจียง ที่คนเยอะและคิวยาวที่สุดในไทเปค่ะ
นี่คือร้านน้ำเต้าหู้ที่เขาบอกว่าดังมากๆ แล้วเมื่อกี้ไกด์ของเราแจ็คบอกว่าเนี่ยวันนี้โชคดีมากเลยนะ แถวสั้น And he said this is a short line.
This is short. Yes, shorter than
น่าจริงจังด้วยอ่ะ แต่ว่าร้านอยู่ชั้น2นะ มันสั้นตรงไหนวะ รอนานดูซีรีส์รอเลยทีเดียว
และแล้วก็ผ่านไปประมาณ 40 นาทีค่ะ ก็ถึงคิวของเราที่จะสั่งอาหารสักที
เขามีเมนูเป็นภาษาอังกฤษให้ดูด้วย อันนี้คือที่ต้องกิน salt soy milk น้ำเต้าหู้เค็ม ทำไมมันมาเยอะจัง คุณแจ็คจัดให้ ไปค่ะ โอ้ be careful นี่คือน้ำเต้าหู้เค็มนะ อันนี้น้ำเต้าหู้ปกติ แล้วก็อันนี้น้ำพีนัท ถั่ว ไม่รู้เป็นไงเหมือนกัน เดี๋ยวลองชิมดู แล้วก็จะมีแบบโรตีไข่ ข้าวเหนียว
ดูเหมือนน้ำเต้าหู้จะเป็นอาหารเช้ายอดนิยมของคน TAIWAN แต่ที่ร้านนี้พิเศษหน่อยก็เป็นเพราะน้ำเต้าหู้เค็มเนี่ยแหละค่ะ
เค็มอร่อยเหอะ เป็นเหมือนเต้าหู้เป็นเต้าหู้เป็นชิ้นๆเลยนะ อันนี้คือเต้าหู้ น้ำเต้าหู้หวานแบบบ้านเราเป็นเพลน เฮ้ยน้ำเต้าหู้ปกติเขาก็อร่อย อันนี้เป็นพีนัท เฮ้ยอันนี้ก็อร่อย อร่อยทุกอย่างเลย มาแล้วอย่าพลาดนะ ไม่งั้นคนไม่เยอะขนาดนี้หรอกถ้าไม่อร่อยอ่ะถูกปะ นี่เป็นข้าวเหนียวกับปลาท่องโก โห แค่นี้ก็อิ่มละ เฮ้ยมันกรอบมากเลยอ่ะ มีพวกหัวไชโป๊ หัวไชโป๊อยู่ข้างใน กินแล้วเก็บด้วย นี่ เรียบร้อย
Checklist ที่ 2 คือวัดศักดิ์สิทธิ์กลางเมืองไทเปที่เขาบอกว่าไม่ว่าจะขอพรอะไรก็จะสมหวังไปซะทุกเรื่อง ที่นี่คือวัดหลงซานค่ะ การเดินและไหว้พระในวัดส่วนใหญ่ที่ TAIWAN เนี่ยเราจะเดินและไหว้ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะคะ ที่วัดหลงซานแห่งนี้มีเทพเจ้าผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆให้เราขอพรได้ทุกเรื่องเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ การเรียน ธุรกิจ หรือแม้กระทั่งเรื่องความรักค่ะ ส่วนการขอพรหรือเสี่ยงทายต่างๆ ตอนเริ่มต้นอธิษฐานเราต้องบอกชื่อนามสกุล อายุหรือว่าวันเกิด และก็ที่อยู่ของตัวเองกับเทพเจ้าให้ชัดเจน ก่อนที่จะขอพรกับท่านนะคะ คิดว่าน่าจะเพื่อความชัวร์ให้ไม่ผิดคนแน่ๆสำหรับวิธีการเสี่ยงทายเนี่ย เราจะใช้ปัวปวย ซึ่งปัวปวยเป็นไม้สีแดงรูปพระจันทร์เสี้ยวสองด้านแบบนี้ เราจะใช้สิ่งนี้ขอความคิดเห็นจากเทพเจ้าค่ะ ถ้าเกิดว่าเราโยนปัวปวยไปแล้วมันคว่ำอันหนึ่งหงายอันหนึ่ง แปลว่าคำตอบที่ได้คือใช่ แต่ถ้าโยนไปแล้วได้คว่ำทั้งคู่ แปลว่าไม่ หรือว่าถ้าโยนไปแล้วเป็นหงายทั้งคู่ แปลว่าเทพเจ้าไม่มีความคิดเห็น หรือว่าท่านหัวเราะ เพราะว่าเจ้าของคำถามนั้นรู้ดีอยู่แล้ว ที่คนนิยมมาขอพรกันมากๆ ก็เห็นจะเป็นเทพเจ้าแห่งความรักนี่แหละค่ะ คนแน่นเลย สำหรับการขอพรเทพเจ้าแห่งความรัก คนที่ได้คำตอบว่าใช่ ก็จะสามารถรับด้ายแดงเอาไว้ใช้ผูกเนื้อคู่กลับบ้านไปได้ค่ะ
และนี่คือด้ายแดง ของขวัญจากพระเจ้าแห่งความรักนะคะเทพเจ้าแห่งความรัก แต่ว่าสิ่งนี้มีวันหมดอายุด้วยนะ เพราะว่า 6 เดือนเนี่ยมันจะต้องหายไป เพราะว่าหมายความว่าเทพเจ้าเนี่ยไปผูกเนื้อคู่ของเราเนี่ยมาให้เราแล้ว แต่ถ้ามันไม่หายไปแสดงว่าเทพเจ้า busy ยุ่งมาก เพราะฉะนั้นต้องมาขอใหม่ ขอบคุณค่ะ อย่างน้อยก็ได้มาแล้ว
ช่วงหน้าไป checklist กันให้อิ่มในเมืองไทเปกันต่อค่ะ สนับสนุนโดย สำนักงานเศรษฐกิจและวัฒนธรรมไทเปประจำประเทศไทย Global Wi-Fi เดินมาไม่ไกลจากวัดหลงซานก็จะมีย่านร้านค้าต่างๆ แล้วก็เมืองเก่า ซึ่งถือว่าเป็นอีกย่านหนึ่งที่นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปเล่นกันละค่ะ นี่ไม่ใช่แค่ลายพื้นอิฐนะคะ แต่เขาทำผังเมืองผังซอยเอาไว้ให้เราดูด้วย ตรงนี้มีชื่อว่าถนนโบพีเหลียวค่ะ เป็นซอยข้างในตึกร้านค้าเก่าที่ทำด้วยอิฐ ซึ่งตอนนี้ก็เต็มไปด้วยงานศิลปะแล้วก็เป็นเนอร์เซอรี่ของเด็กๆด้วยค่ะ แล้วก็มาถึง checklist ลำดับที่ 3 คุณแจ็คพาเรามาทานอาหารเที่ยงที่ร้านที่ดูไม่น่ากินที่สุดค่ะ แต่เขาบอกว่าที่นี่ฮิตแล้วก็อร่อยมากๆในไทเป ร้านนี้อยู่ในย่านซีเหมินติง ถนนคนเดินลือชื่อของ TAIWAN และที่นี่ก็คือ Modern Toilet ค่ะ ถามคุณแจ็คว่าคน TAIWAN เนี่ยต้องพูดอะไรไหมก่อนเริ่มทานข้าว คุณแจ็คบอกว่าไม่ต้องค่ะ
จานแรกค่ะ แกงกะหรี่เนื้อ ในโถส้วม เหลืองได้ใจ จานที่สองนี่คือ ชาบูหมู เฮ้ยนี่น่ากิน สเต็ก ไส้กรอกห้ามพลาดเลย เฮ้ยกินกิน มา
มีไอศครีมตบท้ายให้ด้วยนะคะแหม่ เหมือนมาก ถึงคอนเซปต์ร้านและการตกแต่งอาหารของเขาจะดูช็อก cinema ไปหน่อย แต่ว่าเรื่องรสชาติเนี่ยขอมาการันตีอีกครั้งเลยนะคะว่าอร่อยมากๆ ไม่ได้หลอก แล้วก็ยังคงเป็นร้านที่ฮิตมากๆสำหรับทั้งชาว TAIWAN เองแล้วก็นักท่องเที่ยวด้วยค่ะ ใครที่อยากลองทานข้าวในบรรยากาศแปลกๆ รูปแบบแปลกๆ ดูบ้าง แนะนำว่าต้องไม่พลาดร้านนี้เลย Modern Toilet Checklist ที่ไทเป TAIWAN ของเราในคราวนี้ก็ยังคงกินไม่หยุดค่ะ checklist ต่อไปของเราอยู่ที่ไทเป Fish Market ตลาดปลากลางเมืองไทเปที่ยิ่งใหญ่อลังการสุดๆไปเลย ถ้าพูดถึงตลาดปลาบ้านเราหรือที่ญี่ปุ่น เราก็จะนึกถึงแผงปลาสดๆแบกับดิน แต่ว่าสำหรับตลาดปลาที่นี่ขอให้ลบภาพนั้นออกไปให้หมดค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่เลย ที่นี่เป็นตลาดปลาติดแอร์ขนาดใหญ่ที่มีหลายโซนมากๆ ขายอาหารทะเลทั้งแบบสดๆ เป็นซูชิบาร์ ชาบู ปิ้งย่างเตาถ่าน ภัตตาคาร ครบทุกรูปแบบ แถมมีอาหารให้เลือกหลากหลาย พี่ผู้จัดการที่นี่ก็แนะนำว่าตลาดปลาแห่งนี้จะแบ่งเป็นโซนใหญ่ๆ 4 โซนด้วยกันค่ะ โซนไลฟ์เป็นบ่อพักสัตว์น้ำที่จับมาจากทะเล โซนซูเปอร์มาร์เก็ตให้ช้อปปิ้งอาหารทะเลสดๆกันให้หนำใจ โซนซูชิบาร์ให้สั่งทานกันได้ตรงนั้นเลยค่ะ แล้วก็จะมีโซนร้านอาหาร ชาบู บาร์บีคิว ภัตตาคาร ที่ตั้งอยู่บนชั้น 2 และด้านนอกค่ะ ราคาก็มีตั้งแต่ระดับย่อมเยาไปจนถึงพรีเมียมเลยล่ะค่ะ
อันนี้ one set ก็จะราคา 1,280 โอ้ยคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงใหญ่ขนาดนี้ ขออยู่แบบที่นี่ได้ไหม ข้างบนชั้น 2 จะเป็นโซนฮอตพอตค่ะ ชาบูชาบู
ด้านนอกเปิดโล่งๆ เป็นโซนบาร์บีคิวแบบใช้เตาหินร้อนแทนถ่าน
เขาจะเป็นหม้อเตาถ่านแล้วก็วาง หินร้อน อ๋อ แล้วก็วางเนื้อวางอาหารทะเลลงไปบนนี้นะคะ
บรรยากาศน่านั่งมากๆ
อันนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหารที่ก็จะมีเชฟออกแบบดีไซน์อาหารจานนั้นๆให้แล้วก็ขึ้นแล้วก็ให้เลือกวัตถุดิบก็มาจากสดๆจากที่เราเห็นที่มากันตั้งแต่ต้นนะ เดี๋ยวเรามาดูอาหารกันว่ามันจะฟินขนาดไหนในการที่ไปเห็นมาหมดแล้ว นี่ถึงเวลากิน อันนี้ต้องกินที่รสชาติที่แท้จริงนะคะ ไม่จิ้มแรงนั้น 1 2 3ปูมีไข่ด้วยไข่เต็มไปหมดเลย เฮ้ยทำไมมันเหลือ2ตัวล่ะ เฮ้ย ช่างภาพเรากินไม่พูดเลยอะ มีความสุขกับปูมากอะ กินเงียบๆถามว่าหายไปไหนก็ไม่ตอบ ปูหายไปไหน2ตัว <laughs>
ถือว่าที่นี่เป็นสวรรค์ของคนรักอาหารทะเลชัดๆเลย ไทเป Fish Market เปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึงเที่ยงคืน เดินดูกุ้งหอยปูปลาเลือกทานกันได้ยาวๆเลยล่ะค่ะ สนับสนุนโดย นิตยสารเที่ยวรอบโลก เว็บไซต์ Barefoot มาถึง checklist ที่ 5 ของเราที่ TAIWAN เราพาออกนอกเมืองไปขุดทองกันที่ Gold Museum ค่ะ นั่งรถออกมาไม่ไกลจากไทเป เราก็จะเข้าสู่เขตเมืองจิวเฟินซึ่งเคยรุ่งเรืองมากๆในฐานะเมืองผลิตทองในยุคอาณานิคมญี่ปุ่น เขาก็เลยมีพิพิธภัณฑ์ทองคำที่เล่าเรื่องราวของการขุดทองและก็วิถีชีวิตคนงานเหมืองเอาไว้อย่างละเอียดในพื้นที่กว้างขวาง เดินเหนื่อยใช้ได้เลยล่ะค่ะ
นี่ตรงนี้มีป้ายบอกวิธีการเดินทางมาที่ Gold Museum ที่นี่นะคะ ก็เนี่ยมีรถบัสหลายสายเลย สายที่ น่าจะสะดวกที่สุดก็คือ เราจากไทเปใช่ไหมเราก็จะนั่งรถไฟ มาที่สถานีเลฟาง ซึ่งเป็นสถานีที่ใกล้ที่สุด ของที่จะมาจิ๋วเฟินแล้วก็นั่งรถบัสสาย 825 ต่อมาที่Gold Museum หรือว่ามาที่จิ๋วเฟินก็ได้ แล้วแต่สถานีที่จะลงเลย
ที่แรกที่เจนนี่ไกด์สาวสุดน่ารักของเราพามาชมก็คือบ้านพักสไตล์ญี่ปุ่นโบราณของผู้จัดการเหมืองทอง ในสมัยที่ TAIWAN ยังตกเป็นอาณานิคมของประเทศญี่ปุ่นอยู่ค่ะ การตกแต่งข้างในทุกอย่างเป็นญี่ปุ่นมากๆ จนรู้สึกเหมือนอยู่ประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เดินไปชมบ้านพักรับรองของเจ้าชายญี่ปุ่นกันต่อค่ะ เจนนี่เล่าว่าตอนนั้นเรือนหลังนี้สร้างขึ้นเพื่อใช้เป็นเรือนพักรับรองของเจ้าชายฮิโรฮิโตะที่ต่อมาได้ครองราชย์เป็นกษัตริย์ของญี่ปุ่นค่ะ แต่ถึงแม้ท่านจะไม่ได้เสด็จมาจริงๆ แต่เขาก็เก็บรักษาตัวเรือนและสวนหย่อมเอาไว้เป็นอย่างดี เราจะเห็นรางและรถเลื่อนเอาไว้ขนของใช้และหินอยู่ทั่วบริเวณเลยล่ะค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นตึกหลัก ที่เป็นศูนย์บัญชาการของบริษัททำเหมืองในสมัยก่อนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กลายเป็นพิพิธภัณฑ์แล้ว ซึ่งข้างในก็จะมีพวกอุปกรณ์วิธีการขุดเหมือง แล้วก็มี art gold art เป็นศิลปะทองให้ดูข้างในด้วย This way โอเค ทางตรงนี้ก็จะเป็นพวก ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการขุดทองเหมืองทองที่นี่นะคะ นี่คือทอง 220 กิโลที่เข้าไปจับได้ค่ะ อันนี้คือของจริง แล้วเขาบอกให้พยายามยก 220 และข้างหน้านี้จะมีที่อัปเดตราคาของแต่ละวัน ตอนนี้ทอง 220 กิโลกรัมนี้ราคา 278 ล้าน ดอลลาร์ TAIWAN
และด่านต่อไปเจนนี่ก็จะพาเรามาลองร่อนทองจริงๆกันค่ะ
แม่ไปร่อนทอง ก็คือเราต้องล้างแล้วก็นวดทรายก่อน โดยใส่น้ำเข้าไป เพราะว่าบางทีอากาศมันชื้น แล้วก็ทองกับทรายเนี่ยมันก็จะติดกัน Shake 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 แล้วก็หมุน circle ว้าว อันนี้ พอเอาทราย ล็อตสุดท้ายเข้ามาในขวด เราก็จะเขย่าหน่อยนึง แล้วก็ให้ทองตกมาอยู่ข้างล่างแล้วเราก็เอาแฟลช ส่องดูก้น เราก็จะเห็นทองค่ะ เราจะได้ทองขวดนี้ กลับบ้านไปเป็นที่ระลึก นะ ขอนะ
ด่านต่อไปเป็นอุโมงค์จริงที่เขาเข้าไปขุดทองกัน ต้องใส่หมวกเพื่อความปลอดภัยก่อนเข้าไปนะคะ
นี่ โอเค พร้อมเข้าไปในอุโมงค์กัน มีทองอยู่ตรงนั้นด้วยค่ะ มีประกายประกายแวบๆอยู่
และด่านสุดท้ายเขามีคาเฟ่เหมืองทองที่มีข้าวกล่องแบบคนขุดทองให้ลองทานกันด้วยล่ะค่ะ
และนี่คือข้าวกล่องชาวเหมืองทอง ราคา 290 บาทค่ะแค่เดิม ข้างในก็จะมีหมูชิ้นใหญ่มากค่ะ แล้วก็เต้าหู้ แล้วก็ผักดอง แล้วก็ข้าวค่ะ น่ากินมาก
เที่ยวกันเพลินๆ หมดเวลาของเที่ยวรอบโลก checklist ในวันนี้ซะแล้วค่ะ สัปดาห์หน้ามา checklist กันต่อที่ TAIWAN กับวอนัทและเที่ยวรอบโลก checklist ทุกวันเสาร์เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง และ rerun ทุกวันศุกร์ 10 โมงครึ่งถึง 11 โมง ที่นี่ที่เดิมอมรินทร์ทีวีช่อง 34 นะคะ แล้วเจอกันค่ะ
Amarin Tiwi.